苏芬奥斯语，萨婆萨多那摩婆萨多那摩婆伽摩发特多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝。
ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาล ครูอาจารย์เพื่อนสหธรรมิก เจริญในธรรม ไม่ชีก็ญาติโยมผู้ปฏิบัติทุกคน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสอง สิงหาคม ในหนึ่งปีก็มีแค่วันเดียว มีแค่วันเดียว วันนี้ก็เป็นวัน เริ่มต้นของวันที่ สิบสอง โดยเริ่มนับตั้งแต่ ตั้งแต่ ถัดจาก ยี่สิบสี่นาฬิกา จนกระทั่งถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตรงของวันนี้ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สี่ชั่วโมงกว่า ในสี่ชั่วโมงกว่าเนี่ย ถ้าเราลองดูนะว่า แค่เศษของวันน่ะ มันมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ได้บังที่ได้บังเกิดขึ้น นะ ไม่ว่าการเกิด นะ ในภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยการเกิด ของสิ่งต่างๆก็มีมากมาย อาจจะมี คนเกิด อาจจะมีสัตว์เกิดนะ ถ้าเราไปอยู่โรงพยาบาลนะเราจะเห็นเลยว่าใน สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีคนเกิด ส่วนสัตว์เกิดก็คงอยู่ <laughs> กระจายไปทั่ว นะ ทีนี้ถ้าเราลองมองย้อนเข้าไปปีอื่นๆวันที่ สิบสอง สิงหาคม มันก็เหมือนกันก็เกิดจะมีสิ่งเกิด มีคนเกิดสัตว์เกิดอะไรเกิดเยอะแยะมากมาย จึงมันก็ไม่ใช่เกิดอย่างเดียวเนาะในวันเดียวกันก็จะมีการ ตายด้วย เพราะนั้น ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยก็จะมีทั้งการเกิดและก็การตาย ไม่ว่าจะเป็นอดีตรวมถึงอนาคตที่จะ ถึง ก็มีการเกิดและก็การตาย นะ แล้วก็เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ย้อนไปนะ ก็จะมี พระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าก็ได้ บังเกิดขึ้นเหมือนกัน นะ ที่ราราราชาราชาศัพท์จะเรียกว่า วันพระราชสมภพ ก็คือวันเกิด เพราะนั้นสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้าก็เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โทษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทีนี้ถ้า ถัดมานิดหนึ่ง วันที่สิบสองสิงหาคมก็เป็นวันเกิดของหลวงพ่อคำเขียน เมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ตอนนี้ถ้าหลวงพ่อคำเขียนยังมีชีวิตอยู่ก็อายุ แปดสิบหก ปี นะ ทีนี้ วันเกิดวันตายต่างๆเนี่ยจริงๆอ่ะทั้งที่รู้หรือไม่รู้ก็ตามมันก็ต้องมีวันเกิดวันตายในวันที่สิบสอง เยอะแยะไปหมดนะ แล้วก็บางครั้งก็ได้จัด ว่าวันเกิดของใครก็เป็นวันสำคัญ เช่นวันเกิดของสมเด็จพระราชินี วันที่สิบสองสิงหาคม ก็ได้จัดว่าเป็นวันแม่ด้วยนะแล้วก็จะมีการ ก็เรียกว่าทางการกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการ ส่วนวันเกิดของหลวงพ่อคำเขียนจริงๆวันคล้ายวันเกิดเนาะไม่ใช่วันเกิดแล้วตอนนี้ ก็จัดให้มีการปฏิบัติธรรมรอบพิเศษก็อย่างที่โยมมาคราวนี้ นะวันที่สิบสองสิงหาคม ก็เปิดคอร์สเพื่อให้ผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรมได้มา ปฏิบัติที่วัดป่าสุคะโตวันที่สิบสองจริงๆเริ่มตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบสี่ ตรงนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นคือวันที่สิบสองสิงหาคม นะก็มีเหตุการณ์อย่างที่พูดให้ฟังอย่างคร่าวๆทีนี้มันเป็นเรื่องของประเด็นของการเกิดและก็การตายนะ หลวงพ่อคำเขียน เกิดวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ท่านก็มามรณภาพ วันที่เช้าของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล่วงเลยมาก็เนี่ยจะครบแปดปี นะ จริงๆก็หลวงพ่อคำเขียนก็เกิดในเดือนสิงหาแล้วก็มรณภาพในเดือนสิงหาแต่ต่างวันกัน ซึ่งวันที่ วันคล้ายวันมรณภาพคือวันที่ยี่สิบสามนะ ทางวัดก็จะจัดให้มีการปฏิบัติธรรมข้ามคืนคือตั้งแต่ คืนยี่สิบสองต่อเนื่องกับคืนยี่สิบสาม ก็จะมีการก็เรียกว่าเนสัชชิกนะ เนสัชชิกไม่มีการนอนไม่มีการเอาหลังไปเอนกับพื้น แล้วก็ ทุกต้นชั่วโมงก็จะมีการแสดงธรรม นะ ตั้งแต่สองทุ่ม แล้วก็ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสาม ก็จะมีแสดงธรรมทุกต้นชั่วโมง ครั้งละประมาณสามสิบนาที ก็อันนี้คือกิจกรรมที่จะทำในอนาคต ทีนี้เรื่องที่ พูดถึงเรื่องของการเกิดการตายตรงนี้เป็นเป็นเรื่องของความจริงนะ บางทีเรา เราไม่ค่อยได้มองเรื่องนี้แต่ส่วนมากเรามักจะมองเรื่อง เรื่องอื่นๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ธรรมเนียมวัฒนธรรมหรือสิ่งที่เป็นกิจกรรมนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเรื่องของ ความความตาย เป็นของตัวเอง เพราะว่าทุกคนเมื่อเกิดมานะจะต้องประสบกับความความตาย ก่อนที่จะตายก็ต้องประสบกับความแก่ความเจ็บ อันนี้ก็เป็นธรรมดา การเกิดการแก่การเจ็บการตายคนทั่วไปเขาเขาลืมไปเลยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ไม่สนใจ แต่ถ้านักปฏิบัติเนี่ยยังไงก็ต้องสนใจเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ต้องประสบเป็นสิ่งที่ต้องพบ และต้องเข้าใจมัน ถ้าเราไม่เข้าใจมันนะ เมื่อถึงคราวต้องประสบก็จะรับความจริงไม่ได้ ก็จะทำให้เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้รำพันเนี่ยแล้วก็ที่เขาเรียกบางคน สติแตก เพราะนั้นนักปฏิบัติก็ต้องสนใจเรื่องนี้ ต้องรู้จัก ปรากฏการณ์เหล่านี้ ตรงนี้เองการที่จะรู้จักก็คือก็เรื่องของการทำกรรมฐานนี่แหละ ถ้าไม่มีกรรมฐานก็ จะรู้จะเห็นได้ยากเพราะว่า จิตใจคนเรามันมักคุ้นที่จะไปรับรู้เรื่องราวต่างๆที่อยู่นอกตัว แต่เรื่องในตัว น้อยนักเกือบไม่ได้รู้เลยทั้งๆที่มันมีอยู่ กรรมฐานที่ว่านี้ กรรมฐานที่จะให้เห็นความจริงข้อนี้ก็คือเรื่องของสติ หรือเรื่องของความรู้สึกตัว นะ เพราะความเกิดมันก็อยู่ที่ตัวความแก่มันก็อยู่ที่ตัว ความเจ็บมันก็อยู่ที่ตัวแล้วก็ความ ตายความแตกหมดไปสิ้นไปมันก็อยู่ที่ตัว คราวใดที่ลืมตัวคราวใดที่ไม่รู้สึกตัวก็ย่อมไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมาฝึกนะจากไม่รู้มาฝึกให้มันรู้ จากที่มันรู้น้อยๆก็มาฝึกให้รู้เยอะๆ ทีนี้หนทางของเมื่อรู้แล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริงตามที่มันเป็น แล้วก็สามารถที่จะหลุดที่จะพ้นจาก สิ่งเหล่านี้ได้คือหลุดพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย หลุดพ้นนี่เองเป็นปลายทางที่จะต้อง เรียกว่าปฏิบัติกันให้ถึง แต่ถ้าปฏิบัติยังไม่เข้าใจยังไม่ ชัดเจนนะก็จะหลุดพ้นไม่ได้อย่างดีก็ยังเป็นผู้ติด ติดก็คือยังเป็นผู้เกิดยังเป็นผู้แก่ยังเป็นผู้เจ็บแล้วก็ยังเป็นผู้ตาย ในเรื่องของสติปัฏฐานเนี่ยจริงๆนะหนทางนี้แหละคือเป็นทางสายเดียวเป็นทางสายเอก ซึ่งจะทำให้ ไม่ติดนะไม่ติดกับ อาการต่างๆแล้วก็เป็นความหลุดไป นะ อย่างที่เราสวดอะ เมื่อผู้มีสติเห็นว่ากายมีอยู่เวทนามีอยู่จิตมีอยู่ธรรมมีอยู่ สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เครื่องรู้เป็นเพียงแค่รู้เป็นที่อาศัยระลึก นะถ้ามีสติอยู่อย่างเนี้ยเธอก็จะไม่ติดอะไรอะไรในโลกนี้ นั่นแปลว่าสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยเป็นเพียงแค่รู้เป็นเพียงแค่ เหมือนกับว่าอาศัยมันเป็นเครื่องรู้แต่ไม่ได้เพื่อยึดหรือเพื่อเป็น อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในร่างกายในจิตใจนะมันเป็นสิ่งที่ปรากฏเพียงแค่รู้ จำหลักให้แม่นเลยว่าไม่ว่าอาการอะไรที่เกิดขึ้นในกายในจิตเนี่ย ปรากฏขึ้นมาเพียงแค่รู้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าปรากฏขึ้นมาเพื่อจะให้เรายึดถือ นะ แต่ความเป็นจริงผู้ที่ไม่เข้าใจในเรื่องสติปัฏฐานสี่ก็ก็จะยึดในสิ่งที่ที่ชอบ แล้วก็จะผลักไสในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่หลักของสติปัฏฐานซื่อตรงมากซื่อๆมากเลยเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น เช่นเมื่อนั่งอยู่เนี่ยตอนนี้ขณะปัจจุบัน เมื่อนั่งอยู่รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ ก็รู้ตัวเนี่ยตัวที่นั่งอยู่เนี่ยรู้เลยว่านั่งอยู่ นะ ก็แค่เพียงแค่รู้ไม่ได้ยึดว่าตัวที่นั่งอยู่มันเป็นเราหรือหมายความว่าไม่ได้ยึดว่าไอ้ตัวที่นั่งเนี่ย มันจะนั่งมีความสุขนั่งไม่มีความทุกข์เอ้ยนั่งมีความสุขหรือว่านั่งแล้วปวดเมื่อยอะไรก็ตาม มันก็เพียงแค่รับรู้เฉยๆรับรู้เฉยๆ ไม่ใช่ไปผลักไสหรือ ไปดิ้นรนอะไรรู้ซื่อๆเออใช้คำว่ารู้ซื่อๆเมื่อเดินก็เหมือนกัน เมื่อเดินเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินอยู่ มันก็เพียงแค่รู้ เมื่อนอนเห็นไหมก็นอนอยู่ร่างกายมันนอน ก็เพียงแค่รู้ เมื่อยืนก็รู้อยู่ว่ายืนก็เพียงแค่รู้ เพียงแค่รู้จริงๆไม่ว่าจะเป็นหมวดกายหมวดเวทนาหมวดจิตหรือหมวดธรรม แค่รู้แค่รู้แค่รู้ ทีนี้เราลองทบทวนอารมณ์ของตัวเองนะ เอ่อปกติ ถ้าอารมณ์ที่ดี ที่เรียกว่าถูกใจ นะ ก็จะรักษาเอาไว้เช่นมีความโล่งโปร่งเบาสบาย ถ้าในหลักสติปัฏฐานก็บอกเพียงแค่รู้ แต่ถ้าด้วยความหลงด้วยความไม่รู้ด้วยความเข้าใจผิดนึกว่าพบสิ่งดีแล้ว ก็จะประคองรักษาเอาไว้ให้มันอยู่นานเท่านาน อันนี้ก็ผิดหลักสติปัฏฐานเพราะว่าในสติปัฏฐานไม่มีตรงไหนเลยบอกว่าให้รักษา หลวงพ่อดูแล้วไม่มีตรงไหนบอกให้รักษา มีแต่คำว่าให้รู้แค่รู้เพื่อรู้ ไม่มีการรักษานะ อันนี้หลวงพ่อพูดแนวของสติปัฏฐานนะอาจจะไม่ได้พูดถึงแนวอื่น ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แค่รู้แค่รู้แล้ว ก็เพียรรู้เข้าไป เพียรรู้ในขณะปัจจุบันแหละไม่ต้องรู้ตอนไหนไม่ต้องหาอดีตแล้วก็ไม่ต้องแสวงหาอนาคต ปัจจุบันเนี่ยร่างกายมีอยู่ ก็เห็นอยู่มีอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้มีอยู่ ร่างกายเราก็มีอยู่ร่างกายคนอื่นก็มีอยู่ก็เห็นอยู่ เห็นร่างกายคนอื่น มีอยู่ ร่างกายตัวเองมีอยู่ เรียกว่า รู้เห็นทั้งสิ่งที่อยู่นอกตัวเราบ้างแล้วก็รู้สิ่งที่อยู่ในตัวเราบ้าง แต่ถ้าเรามัวแต่รู้ เฉพาะตัวเราเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเพ่ง หรือว่ามัวแต่รู้ร่างกายคนอื่นเดี๋ยวก็มัวเผลอ เพราะฉะนั้นรู้ตัวเองบ้างรู้คนอื่นบ้างแบบปกติธรรมชาติ แล้วความหลุดพ้นเนี่ยบางที ต้องอาศัยประสบการณ์เอาเนาะบางคนสงสัยว่าแล้วมันจะหลุดพ้นยังไงเมื่อรู้แบบนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อจะยกตัวอย่างประกอบ เพื่อให้เห็นว่า ในการรู้แบบนี้มันก็มีความหลุดพ้นอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว เช่นเรารู้ร่างกายภายนอกก่อนนะอ่ะสมมติว่ารู้ร่างกายคนอื่น ร่างกายคนอื่นก็คือไม่ใช่ร่างกายของเราอยู่แล้วอันนี้คือพ้นอยู่แล้ว พ้นคือเราไม่เป็น เราไม่เป็นคนอื่นอ่ะเราไม่เป็นคนอื่น เพราะคนอื่นเป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็น ทีนี้พอมองกลับมาที่ตัวเรา นะ เดิมอ่ะเคยยึดถือว่าไอ้ตัวที่ไปมองคนอื่นมันเป็นตัวเรา แต่พอกลับมารู้ตัวเราปั๊บตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกัน ตรงนี้ต้องเอาให้ชัด ร่างกายคนอื่น เป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็น ร่างกายเรา ที่ไปรู้คนอื่นที่ไปมองคนอื่น มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกัน รวมแล้วทั้งภายนอกและก็ภายในภายในคือตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น เหมือนกันเด๊ะเลย เมื่อคนอื่นเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นนี่ก็เรียกว่าหลุดแล้วเพราะไม่เข้าไปเป็น พอเห็นตัวเอง มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกันแล้วก็ ไม่เข้าไปเป็น มันจะเข้าไปเป็นได้ไงอ่ะในเมื่อมันเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เห็นตัวเองพอไม่เห็นตัวเองมันก็เป็นตัวเองคือเป็นตัวตน เพราะมัน มันเข้าไปเป็นตัวเอง แต่เมื่อตัวเองเป็นสิ่งถูกเห็นเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นยังไงยังไงมันก็ไม่เป็นตัวเอง มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกับถ้าพูดเป็นอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นวัตถุก็ได้ เป็นสัญลักษณ์ก็ได้เป็นเครื่องหมายก็ได้ มันก็เป็นสิ่งถูกเห็นถูกรู้ถูกเห็น ถ้าเคยชัดตรงนี้ได้เนี่ยหนทางที่จะปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นไม่ยากแล้วเพราะได้ต้นทางของมันว่าการหลุดพ้นคือเห็นมันรู้มัน มันก็จะเป็นหลุดพ้น เพราะนั้นคราวใดก็ตามที่มีสติมีสัมปชัญญะ ตัวเราทั้งตัวก็จะเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นตลอดไป นะ ทีนี้โดยรวมโดยรวมๆก็ โอเคสมมติว่ารู้ตัวทั่วพร้อมรู้ทั้งตัวก็เท่ากับว่าทั้งตัวก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น ก็พ้นแล้ว ทีนี้ถ้าจะมาแยกย่อยเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างเช่นมาแยกย่อยเป็นเรื่องของ เฉพาะร่างกายส่วนที่เคลื่อนไหว สมมติว่าไประลึกรู้ถึงเรื่องร่างกายที่เคลื่อนไหว ก็จะรู้เลยว่าร่างกายที่เคลื่อนไหวนี้ก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น ทีนี้ถ้ามารู้เรื่องของเวทนาในร่างกายที่มีความเจ็บมีความปวดเนี่ย พูดเป็นปัจจุบันนะ ก็จะรู้เลยว่าความเจ็บความปวดก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกัน มันก็ไม่อาจที่จะเป็นเราได้ มาพูดถึงเรื่องจิตบ้าง จิตที่เป็นจิตคิด คิดนู่นคิดนี่คิดยับคิดยิบคิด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  ถ้ามีสติไปเห็นมันรู้มันมันก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกัน หรือว่าจะดูจิตที่มีลักษณะที่เป็นโทสะ ความโกรธความโลภความอยากได้ มันก็เป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกันว่าเอ้ามีอาการโทสะแล้ว ก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น หรือมีความโลภ ความอยากได้เกิดขึ้นในจิต ความโลภความอยากได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นในจิตถ้ามีสติสัมปชัญญะย่อมรู้ได้แล้วมันก็ตกอยู่ในภายใต้ของการถูกรู้ถูกเห็นตรงนี้แหละมันเป็นสภาวะที่หลุดทั้งหมดเลย ทีนี้ ในธรรมะธรรมะต่างๆไม่ว่าจะเป็นธรรมารมณ์นิวรณ์ห้า นะถ้ามันยังไม่ครอบเพียงแต่มันกำลังจะมากำลังมี แล้ว มีสติสัมปชัญญะก็จะ เห็นได้รู้ได้ แล้วนิวรณ์ทั้งห้าก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอริยสัจซึ่งอยู่ในหมวดของธรรมะเนี่ย ทุกข์เมื่อเกิดขึ้น ก็คือสิ่งที่เกิดนั่นแหละทุกข์คือสิ่งที่เกิดอะไรเกิดขึ้น ก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นนี่คือการรู้อริยสัจข้อหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องของความจำแต่เป็นเรื่องของการรู้เป็นเรื่องของการเห็น มันปรากฏขึ้นมาก็เห็น เอาทีนี้ถ้ามันมีตัณหามีสมุทัยคือความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นมันก็ผุดขึ้นมาในใจ ถ้ามีสติสัมปชัญญะ ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกัน รวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งตัวนะทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นกายไม่ว่าจะเป็นเวทนาไม่ว่าจะเป็นจิตไม่ว่าจะเป็นธรรมะ ล้วนแต่เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นทั้งหมด เมื่อมันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นแล้วตรงนี้ไงมันก็เป็นความหลุดพ้นอยู่โดยกฎของมันอยู่แล้ว เพราะนั้นปัญหาของเราเนี่ยที่ว่าทำไมเรามีทุกข์ทำไมเราเป็นทุกข์ เออ มันก็ ขาดสติสัมปชัญญะไม่รู้ไม่เห็นในสังขารทั้งปวงในสิ่งที่มีสิ่งที่ปรากฏ ก็เลยเข้าไปเป็น เพราะฉะนั้นพลิกนิดเดียวแค่นั้นเองจากไม่รู้ให้เป็นรู้ซะ จากไม่รู้ก็ให้เป็นรู้เรียกว่าหลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่าเปลี่ยนหลงเป็นรู้ อย่างนี้ก็ใช้ได้เพราะความไม่รู้นี่เองจึงหลงเข้าไปเป็น แต่ถ้าคราวใดมีสติรู้ รู้ชัดรู้จริงรู้แจ้ง มันก็ไม่หลงไปเป็นหรอก เอาแต่ถ้าว่าหลงเป็นไปแล้วหลงไปแล้วเป็นไปแล้วเดี๋ยวก็มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวตื่นรู้ขึ้นมา ก็จะพลิกจากหลงเป็นรู้ขึ้นมาฉับพลัน เพราะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยความพ้นทุกข์เนี่ยคือเน้นกันตรงนี้แหละ ไอ้เรื่องที่เราไปรู้เรื่องราวข้างนอกนะไอ้นั้นก็เป็นเรื่องของโลกเขา ก็ควรจะรู้บ้างเนาะเพราะอยู่อาศัยในโลกเป็นเรื่องที่ควรมีแต่ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องไปรู้เอาเป็นเอาตายแบบรู้ทั้งหมดเรื่องของโลกอะอย่างนั้นเรียนกันไม่ไหว แต่เรื่องของโลกที่เรียกว่าเป็นขันธ์ห้าหรือว่าเป็นร่างกายจิตใจเนี่ยควรมาจะเรียนโลกตรงนี้มากกว่าเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวอยู่แล้วเรียนง่าย นะโลกก็คือร่างกายจิตใจหรือว่าขันธ์ห้านี่แหละคือโลก เห็นมันรู้มันเห็นมันรู้มันก็เพียงแค่รู้ แค่รู้ยิ่งขยันรู้รู้บ่อยๆเนี่ยมันจะมี กำลัง นะ เกิดภาวะเขาเรียกว่าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิที่ตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นมันก็เห็นอารมณ์อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วก็ไม่ไปติดอารมณ์ ไม่หลงไปเป็นอารมณ์ก็คือไม่หลงไปไปเป็นสิ่งถูกรู้น่ะเพราะสิ่งถูกรู้ก็คือ จะเรียกว่าอารมณ์ก็ได้ เพราะนั้นเมื่อมีสติมีสมาธิตั้งมั่น ก็จะเห็น ความเป็นจริง ก็คือเห็นอารมณ์เห็นสิ่งถูกรู้ตามที่มันเป็นในปัจจุบันขณะ มันเป็นอย่างไรก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้น ด้วยอำนาจของสมาธิด้วยอำนาจของสติก็ทำให้ไม่หลงไปเป็น จึงหลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น นะ เห็นมีไวนิลแขวนอยู่ที่หอระฆังเพิ่งเอามาเมื่อวานมั้ง บอกว่าเป็นรูปหลวงพ่อคำเขียนนะทุกคนคงเห็นแล้ว บอกว่าไม่มีไม่เป็นอะไร แปลว่าอะไรอ่ะ ก็แปลว่าเห็นอะไรรู้อะไรไม่เป็นสิ่งนั้น เห็นทุกข์ก็ไม่เป็นทุกข์ เห็นสุขก็ไม่เป็นสุข เห็นความนิ่งนิ่ง ก็ไม่เป็นความนิ่งนิ่งเห็นความเป็นเฉยเฉย ก็ไม่เป็นเฉยเฉย เห็นตัวเองเห็นขันธ์ห้าก็ไม่เป็นขันธ์ห้า เห็นอะไรก็ตามไม่เป็นอะไรหมดเลยทำไมมันไม่เป็นเพราะว่า สิ่งถูกเห็นทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏมันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง แต่สติสัมปชัญญะซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง สติสัมปชัญญะมันไม่เคยเป็นอะไร เพราะเป็นได้แต่เห็นหรือว่ารู้ สติสัมปชัญญะจึงไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นทุกข์ ทุกข์เป็นสิ่งถูก ถูกสติสัมปชัญญะไปรู้ เวลามีสุข ความสุขก็เป็นสิ่งที่สติสัมปชัญญะไปดูไปรู้ไปเห็น สติจึงไม่ได้เป็นผู้สุข ลองไล่ไปเทียบลองไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกประโยคทุกทุกข้อความทุกอาการทุกกิริยา สติสัมปชัญญะไม่เคยเป็นอะไรเลย เพราะสติสัมปชัญญะคือ รู้หรือว่าเห็นแค่นั้นเอง เพราะนั้นเนี่ยผู้ที่มีสติสมบูรณ์มีสัมปชัญญะสมบูรณ์จึง ไม่ได้เป็นอะไรกับอะไร พอเข้าใจเนาะ ถ้าเห็นชัดเจนตรงนี้เวลาฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกสตินี่เนาะ ก็สังเกตตัวเองในปัจจุบันขณะแล้วก็สังเกตรู้เบาๆไม่งั้นจะกลายเป็นเพ่งไปแล้วก็จะหนักรู้เบาๆบางๆรู้เป็นครั้งเป็นครั้ง ตรงนี้มันอธิบายยากว่ารู้แบบไหนเบาๆบางๆเป็นครั้งเป็นครั้ง หลวงพ่อเคย ยกตัวอย่างแค่แค่แบบพอเปรียบเทียบอะนะเช่นสมมุติว่า เรามองคนอื่นอะ มองด้วยตาเนี่ยเวลาเรามองคนอื่นนะปกติเราจะมองแบบไม่โฟกัสตรงไหนเลย ไม่โฟกัสไปที่หน้าที่ตาที่ลำตัวที่เท้าที่ขาเราไม่ไม่ได้โฟกัสอย่างนั้น แต่เรามองรวมๆเราเห็นเขาทั้งตัว เนี่ยเหมือนนั่งอยู่ตอนนี้ถ้าโยมลืมตาเนี่ยเราจะเห็นเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่โฟกัสไปที่ตรงไหนเลย เห็นรวมๆตรงนี้เห็นไหมจะไม่มีการเพ่งและก็จะไม่มีน้ำหนัก เพราะว่าไม่มีการกำหนดรู้อะไรแบบเป็นธรรมชาติ เพราะนั้นเวลากลับมารู้ตัวเองก็เหมือนกับรู้คนอื่นนั่นแหละ รู้แบบรวมๆแบบสบายรู้บ้างแล้วก็วางคือไม่ใช่ว่าจี้อยู่นั่นแหละอย่างนั้นก็รู้เป็นเหล็กเส้นใช่ไหมมันก็มันก็หนัก ต้องรู้เป็นครั้งเป็นครั้ง เหมือนกับรู้คนอื่นเลยรู้คนอื่นยังไงล่ะ เห็นคนอื่นยังไงล่ะก็เห็นตัวเราอย่างนั้นแหละ อันนี้เพื่อ พอเป็นแนวทางอะนะส่วนปรับปรุงยังไงก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะต้องไป ไปเพียรเอาเอง การมีมันมีเรื่องของการรู้แล้วติดกับรู้แล้วหลุดเนี่ยเคย เออที่มีคนถามเรื่องถามหลวงพ่อเทียนเนาะถามเรื่องสมถะกับวิปัสสนา ว่ามันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง หลวงพ่อเทียนไม่ได้อธิบายทางแบบตำรานะ ท่านเอาปัญญาของท่านเนี่ยมาอธิบาย ท่านบอกว่าสมถะเนี่ยอุปมาเหมือนกับว่า เอาดินเหนียวเนี่ยไปปาบนแผ่นกระดานน่ะ พอปาปั๊บดินเหนียวก็ติดหนึบกับแผ่นกระดาน อันเนี้ยเขาเรียกว่า ติด นะสมถะเนี่ยคือติด ส่วนวิปัสสนา ท่านก็อุปมาเหมือนกับว่าเอาก้อนหินไปปาบนแผ่นกระดาน พอปาปั๊บมันก็เด้งมันก็หลุดขึ้นมาเด้งดึงเลย <laughs> เด้งดึงเลยอ่ะวิปัสสนาก็แปลว่าหลุด เพราะนั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยลองสังเกตถ้าปฏิบัติแล้วมันมันติดอย่างนี้แสดงว่าแช่อยู่ในสมถะแหละ เช่นเพ่งจ้องเงี้ยอย่างเงี้ยติดหมดเลย การประคองรักษาก็ติด แต่ถ้าวิปัสสนาคือหลุดก็หมายความว่า รู้บางๆรู้เบาๆคือรู้แล้วไม่ติด เห็นแล้วไม่ติด เบาบางมาก <laughs> ตรงนี้ต้องไป ปรับกลยุทธ์เอาเอง เพราะนั้นเดี๋ยวก่อนส่งก่อนจบก็คือ พูดแบบเชิงสรุปแบบสั้นๆนะ ลองดูว่า ถ้า เดี๋ยวจะใช้คำว่ายังไงดี ให้เข้าใจด้วยตนเองว่าสิ่งใดเป็นสิ่งถูกเห็นน่ะนะ สิ่งใดถูกเห็น หรือว่าถูกรู้ก็ได้เอาสองคำเนี่ยใช้ไปด้วยกันได้ สิ่งใดก็ตามที่กำลังปรากฏในปัจจุบัน เมื่อ มันเป็นแค่สิ่งที่ปรากฏ เป็นสิ่งถูกเห็นน่ะ สิ่งเนี้ย ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนของเรา แล้วมองดูรอบข้างในปัจจุบันก็จะเห็นว่าใช่เลยสิ่งที่กำลังปรากฏเฉพาะหน้าตอนนี้เดี๋ยวนี้ ที่กำลังเห็นด้วยตาหรือกำลังฟังด้วยหูเช่นรูปรสกลิ่นเสียง นะอะไรต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดเลยมันไม่ใช่เรา เพราะนั้นเมื่อกลับมากลับมารู้ตัวเองที่เรียกโดยสมมติว่าเรา ถ้ารู้ตัวเราเห็นตัวเรา ตัวเราก็จะไม่ใช่เป็นตัวเราไปแล้วเพราะเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว แล้วสิ่งถูกเห็นทุกอย่างทุกชนิดทั้งหมดทั้งสิ้น ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้ของ มีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปหรือเรียกว่าไตรลักษณ์ คือ สิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็นทั้งหมดมีแล้วย่อมหมดไปหายไป นะ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะนั้นตัวเราทั้งตัวเมื่อเป็นสิ่งถูกเห็นแล้วมันก็เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา เมื่อเห็นด้วยอย่างนี้เห็นด้วยปัญญาก็จะพบความจริงว่าแท้จริงแล้ว ตัวเราไม่มีอยู่จริง มีแค่สิ่งถูกเห็น มีแค่สิ่งถูกรู้แล้วมันก็หมดไปหมดไป เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่าไม่มีเรานี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ไม่มีใครทุกข์อีกแล้วแล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาเราก็ไม่ได้แก่เราก็ไม่ได้เจ็บเราก็ไม่ได้ตาย เราก็ไม่ได้สูญเสียอะไร เนาะเพราะสิ่งที่เกิดมาสิ่งที่ปรากฏ ล้วนแต่หมดไปด้วยตัวมันเอง หมดไปเพราะเหตุปัจจัย เมื่อรู้แจ้งรู้จริงอย่างนี้อย่างนี้ก็สามารถพ้นทุกข์ได้ในขณะที่รู้แบบนี้ ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้แบบตอนนี้ถ้ารู้ได้อย่างนี้นี่คือ พ้นทุกข์แล้ว อ่ะวันนี้ก็สมควรกับเวลากราบพระพร้อมกัน